สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC News กับผมพัชระปัญญายงนะครับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นนอกจากที่จะมีการเปิดตลาดเสรีทางการค้าที่มีการเข้าออกของสินค้าแล้วยังมีการเปิดตลาดของการบริการและการลงทุนด้วยซึ่งมีเป้าหมายครับในการขจัดอุปสรรคและข้อจำกัดของการให้บริการและลงทุนในรูปแบบต่างๆทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมเพื่อผลประโยชน์ของผู้บริโภคครับ ซึ่งการค้าบริการมี 4 รูปแบบรูปแบบที่ 1 ครับคือการให้บริการข้ามพรมแดนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เช่นการศึกษาผ่านทางไกลและการบริการให้คำปรึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตรูปแบบที่ 2 ครับคือการเข้าไปรับบริการในต่างประเทศเช่นการที่ผู้ป่วยเดินทางไปรับการรักษาในต่างประเทศนักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปพักผ่อนในประเทศอาเซียนและนักเรียนไปเรียนต่อต่างประเทศ รูปแบบที่ 3 ครับเป็นการเข้าไปจัดตั้งธุรกิจในต่างประเทศเช่นการเข้าไปลงทุนเปิดโรงพยาบาลในประเทศอาเซียนและรูปแบบที่ 4 ครับคือการให้บริการโดยบุคคลธรรมดาและนักวิชาชีพซึ่งจะเดินทางเข้าไปทำงานเป็นการชั่วคราวในสาขาบริการต่างๆในประเทศของผู้รับบริการซึ่งการให้บริการรูปแบบที่ 4 นี้เองทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายบุคลากรระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันเช่นแพทย์ชาวสิงคโปร์เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยวิศวกรชาวไทยไปทำงานที่ฟิลิปปินส์สัปดาห์หน้านะครับห้ามพลาดครับวันเวลาเดียวกันนี้กับรายการ AEC News นะครับผมจะพาผู้ชมไปเจาะลึกนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายบุคลากรนะครับว่าถ้าจะไปทำงานต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนนั้นเด็กจบใหม่นะครับหรืออยากจะย้ายงานไปต่างประเทศนั้นจะต้องทำอย่างไรสัปดาห์นี้ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ